ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ
อันนี้เอาไว้วัดเลยบ่ไอ้เบอร์นี้
ถึงเวลา
วัด
การต้ม
ไว้วัดบ่
แต่ยาจากไทยคือเหลือมันเลยคือเหลือ
ตระกูลเดียวกันนั่นแหละแต่มันหัก
ฮะ
เอาไว้วัดบ่นี้
มันคนละพ่อละแม่แล้ว
เออ ล้อนี่คือบอกมา
ฮะ
ถูกเอาล้อนั่นแหละมาอีก
นี่
ยัง
ปูนเดียวกันกับ
นะฮะ
กระโจมเอาคนลงก่อน
ยาสาไทยคือเดียวหักโบแมน เอาตะกี้อยู่พี่โบแมน
ฝั่งนี้นะครับ ก็ได้หนึ่งหลุม นะฮะ ก็
หนึ่งวันได้หนึ่งลูกก็
ใช่ วันนี้นะฮะเจองานหนักนะครับ งานขุดอย่างเดียว
มันโบแมนคนละนั่นไปแล้ว
ตอนนี้ก็
เอาสังคมพี่
กำลังคำนวณนะฮะ
แต่ว่ามันได้
ชมไปก่อนนะครับ
เรื่องหัวจักเลยแบบว่าบ้านตัวน้อยผมได้เลย
โอ้ยบ่จักแล้วเนาะ ว่ากูใดกูใด
มันก็หนีไปแล้วแบบจำได้เป็นที่แต่โกงคนนี้คือไม่ได้เนาะมาแรกๆเลย
แม่นแล้ว
โกงเราไม่จำกูไม่ได้กูบอกเลยอ้าวมันคือคนที่ ขึ้นไปโอ้
มันจำบ่ได้ได้
บักหน้าต่อว่าผมแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเรียกกูดอก ตัวเขาลืมบ้านเจ้าของอะนะมันลืมบริษัทเขาไม่ได้แกล้งเลยล่ะเนาะไปแล้วมันสนใจทั้งบ้านมันเป็น
แม่นแล้ว
ข้างหน้าไปหาเงินข้างหน้าไปเรื่อยแล้วก็
โอ้หัวบ้าน
นะครับเราก็จะไป ส่งอุปกรณ์ นะครับ
ร้อยใช่เนาะ ก็เสียคนลงมันหลายแต่ สองล้อนั่นแหละว่าสิบล้อนั่นแหละเอาละ โคตร ยกไปกันแล้ว พื้นคลองละคลองในล้อมันเต็มอยู่ จะล้อมันสุกเขาคนนี้
หมดละ
ผมทำแท่นเดียวทำอะไร แง่มันหนักๆเดี๋ยว เออบอกเข้าใจอยู่ว่าพื้นยังบริยันบริเก็บ
แค่เราขาว
เออหนังเป็นก้อนแบบนี้ หนังหายใจเขาก็ ก็มือหักทาง ใส่ไว้แล้วนะอย่างนั้นนะ ตาย
น้ำแข็งมาแช่ตู้เย็นแต่เพื่อนเราได้แข็งได้ทุบใส่ อันนี้แข็งตักอะไรตู้ช่วยไว้
สลิด เอาวะ
เรามาดูฝั่งนี้นะพรุ่งนี้
เพื่อไปให้เพิ่น
น่าจะเสร็จนะครับ
นั่นไว้เพิ่นจะทำไง
เหล็กก็มาแล้วนะฮะ ปูนด้วยนะครับ หินทรายนะฮะ เหลือแค่ฝั่งนี้นะฮะอุปสรรคของเราก็เจอ นะครับ อุปสรรคตอนนี้ก็ หมดเวลานะครับ เพราะว่า เจองานหนักนะครับ เดี๋ยว ไป นะครับ ต่อไปก็น่า จะเลินกว่านี้นะครับก็ยังเหลือ กำแพงนะครับ กำแพงก็ ไม่สูงนะฮะประมาณ เมตร 20 เมตร 50นะครับ ความสูงน่าจะเป็นเมตร 20นะครับ สุนัขที่วัดก็ มาเป็นกำลังใจให้ทีมช่างทีมงานด้วยนะครับ ดูนะฮะลึกอันนี้ก็ เมตรนะครับ ความลึกก็เมตร20นะครับ ความกว้างนะฮะทั้งสองฝั่งก็ อย่างละเมตรนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ เราก็จะทำให้ใหญ่ขึ้น นี่ก็2.50 เมตรความยาวนะฮะ ก็ ความกว้างก็เมตรนะครับ เมตร10เมตร20นะครับ อุปกรณ์ของเราก็ เครื่องมือก็ยังมาไม่ครบวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่มาทำงานนะครับ
มือตาที่มือ มันในว่าเพื่อนงานนี่ละ
เหล็กก็ มาดูนะครับน่าจะเป็น
มันทางมามันไม่ มือ
ปล่องอ้อยนะครับ
ว่าผมเขาออกมา
แล้วก็เหล็ก2 หนนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กรางนะครับ นี่ก็ครบนะฮะก็ต้อง รอติดตามชมนะครับ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็จะอัปเดตทุกวันเลยนะฮะที่เข้ามาทำงาน ในตรงนี้นะครับ ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับอย่าลืมนะกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ